ราบรื่นดี
ครับสวัสดีครับ
ได้แต่ถามตาม
วันนี้มีวัยรุ่น Triumph นะฮะ สี่ร้อย Scrambler สี่ร้อย สูบเดียวนะครับ เมื่อมาเซ็ตโช้คหน้าแล้วปรับเซ็ตโช้ค Ohlins ใหม่นะครับ
และเธอก็ไม่สนใจเดินออกไปแต่น้อย
เดี๋ยวเราลงมือเซ็ตโช้คกันเพราะว่าคันนี้ใช้งานมานานนะสองหมื่นกว่ากิโลแล้วนะครับ
ใกล้ผมก็ไม่เล่น เธอเลยหลอกมาก่อน แต่รอบแรกลืมเปิดเสียง
ก็สมควรแก่เวลาที่ทำการ setting นะครับ พอ setting แล้วก็จะได้ feeling ที่นุ่มหนึบดีกว่าเดิมนะครับ เห็นผลต่างชัดเจนนะครับ
ไว้เปิดซองจดหมายก็หายไปแล้วด้วย
อันนี้เป็นโช้คของ Ohlins นะครับ Triumph ตัว Scrambler สี่ร้อย นะครับ รถสูบเดียวของ Triumph นะฮะ เอ่อ ที อาร์ สี่สามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มีความนุ่มนวลน่าใช้ในระดับหนึ่ง อันนี้ว่าก็ต้องปรับเซตให้มันถูกต้องด้วย การติดตั้งโช้คเนี่ยมันต้องปรับเซตนะครับ ไม่ใช่แบบว่าติดไปอ่ะค่า standard เอาไปใช้ หรือว่า เออเห็นว่ามีเกลียวเยอะใช่ไหม เราจะไขเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ใช่นะครับ ก็ พยายามเข้าร้านติดตั้งที่มีความรู้ความชำนาญนะครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่งั้นก็จะโช้คก็จะเสียหายนะครับ อันนี้เป็นงานแก้นะครับ ถอดยากนะครับ หูโช้คล่างเนี่ย เอ่อ ถูกใส่มาบีบอัดจนมันแบบเสีย clearance ไปเลยนะครับ ต้องงัดออกระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นมันจะ มันจะเสียหายนะครับ อย่าโหดร้ายกับโช้ค Ohlins นักนะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คที่พรีเมียมอะนะ คุณก็ต้องทนุถนอมเขาหน่อยหนึ่งนะ ใช้งานครบ สอง ปี สองหมื่น โล แล้วก็อย่าลืม service นะครับ ส่งกลับโรงงานก็ได้ หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของร้านไหนก็ ส่งกลับไปให้เขา service นะครับ ถ้าอยาก ให้ผมทำให้หรือว่าอยู่ใกล้อะไรเงี้ยก็แวะมา อยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนะ ถอดออกมาแล้วก็ส่งเคอรี่มาวันเดียวก็ถึง ห่อมาให้หนาแน่นนะครับ ให้เขารู้ว่าเป็นโช้คที่มีมูลค่า ไม่งั้นเกิดเขาอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมา มันจะหาย อันนี้ผมปรับเซตให้ใหม่นะครับ ทีแรกมาเนี่ย โอ้โห รัดมาซะจน over เลยนะฮะ สปริงมันจะชำรุดนะฮะ มันจะล้าครับ กระแทกแรงๆ อาจจะหักได้นะครับ อย่ามองว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเราทำแบบไม่มีความรู้นะครับ เนี่ยชุดคาทิกเนี่ยนะ ใครจะไปเชื่อขันจนเกลียวขาดนะครับ ผมนี่อึ้งมาแล้วนะครับ นี่เราปรับเซตนะครับ เรียบร้อยนะครับ หมุนหลายทีนะครับเนี่ย แต่ว่าพวกนี้บอกไว้เลยนะครับ ยังไงซะ มันมีรอยเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าประแจฮุกเนี่ยนะครับ ของ Ohlins เองนะครับ ก็ทิ้งร่องรอยไว้เช่นกัน เวลาเราเกี่ยวลงไปใช่ไหม เกี่ยวลงไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะไปกดนะครับ ที่แหวนปรับนะครับ ทำให้มันเกิดริ้วรอยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาเป็นประเด็นนะครับ ถ้าคิดว่าโช้คค่าจะต้องไม่เป็นรอยเลย ก็คือเอามาแล้วก็ใส่แล้วก็จอดไว้เฉยๆนะครับ อย่าไปขี่มัน เพราะจังหวะที่คุณขี่เนี่ย สปริงอาจจะยุบตัวยืดตัวสีอาจจะกระเทาะหลุดได้ ใช้รถก็ไม่ต้องโรคจิตขนาดนั้น คือเรารักษาเราก็รักษาตามสภาพ อยู่ๆมันจะกระเทาะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ อ่ะ เอามาให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นสปริงของ Ohlins เหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้งานปกตินะ สีก็กระเทาะได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป โรคจิตขนาดนั้นนะ แบบโอ้โหใส่ใจแบบโอ้โหไม่ได้โช้คค่าเป็นร้อยไม่ได้นะครับ ครับโช้คหน้าของ Triumph Scrambler สี่ร้อย นะครับ ใช้มานานนะก็น้ำมันก็เสื่อมสภาพนะค่อนข้างมากนะครับ ดำปีนะครับ ความนุ่มความอะไรที่เคยมีมันก็จะไม่ค่อยดีละนะครับ ก็สมควรแก่เวลาในการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า เท่าที่ดูกลไกการทำงานของโช้ค Triumph ในเดิมๆผมถือว่า Triumph ให้ของมาดีนะครับ ไม่ขี้เหนียวนะครับ ให้โช้ค upside down แล้วก็ระบบการทำงานของวาล์วผมชอบ พูดถึงแค่ standard นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ใช้งานตามปกติถึงเวลา service น้ำมันนะครับ มาเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะโช้คก็จะกลับมานุ่มนวลน่าขี่นะครับ ติตรงไหนบ้างไหม อาหารเรื่องติหน่อยก็ได้นะ ผมชอบติอยู่แล้วคณะให้ดิสคู่นะครับเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ปั๊มไม่ควรจะให้เป็นไบบี้ควรจะให้เป็น Brembo มา อย่าลด cost เลยครับ ไหนๆจะมาขนาดนี้แล้วมาให้เต็มตัวครับ ถึงแม้จะมาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นโรงงานเดียวกันก็แล้วแต่นะ แต่ว่าชื่อมันมีผลต่อจิตใจค่อนข้างมากนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ลองกดดู โอ้โห นุ่ม ไม่รู้ว่าใครผลิตให้ แต่ชอบนะครับ ชอบ ไม่รู้จะติตรงไหน
สัตว์ชะล่าใจเกินไปเดินหันหลังให้เนโตลากวิดีโอขึ้นมาดูผลงานและที่นอที่จะฆ่าฉันแกอย่างว่า ว่าเนโตจะลุกขึ้นมาได้มันก็กินเวลาไปหลายนาทีสิ่งแรกที่เขาทำคือการไปลากวิดีโอขึ้นมาลึกๆแล้วเนโตรู้ดีอยู่แก่ใจลูกชายเพียงคนเดียวของเขาลากอะไรวิญญาณออกไปจากที่นี่พาไปฝังในสถานที่ที่แสนสงบและเรื่องนั้นก็ต้องถูกใช้สำหรับทุกอย่างที่พ่อถามสั้นๆคนอย่างเบลเลตจะถูกจับยัดไว้ท้ายรถเนโตขายข้อมูลทุกอย่างให้กับซันเหตุผลมาจากการที่เนโตอยากวางมือแค่นั้นเลยฝ่ายเยซูคริสต์ชื่อนั้นมาจากคณะเยซูคริสต์เป็นทหารของลาโคอิสให้เข้าใจง่ายๆเมื่อเกือบห้าร้อยปีที่แล้วช่วงที่ศาสนามีบทบาทมากกว่าการที่อยากวางมือแต่ดันมีคนอยากลองของก็ช่วยไม่ได้ส่วนความแค้นต้องแค้นเป็นธรรมดาและถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราเอพิก ที่ถูกประหารจะได้ไงใส่ลงนะมีแผนวิธีเบื่อแต่อารมณ์เสียผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคาหกสิบเก้าบาทต่อเดือนจากปกติสองร้อยเก้าบาทตอนนี้มีรถพกติดตัวเอาไป
ครับพาเพื่อนๆมาดูนะ Triumph Scrambler นะครับ ก็ setting ใหม่นะ ให้มันเหมาะกับทางเรียบนะครับ นุ่มนวลนะครับ อย่างเงี้ยไม่เต้นนะครับ ไม่เต้นไม่ดีดนะครับ แต่ถ้า ขี่แบบว่าทาง Enduro ด้วยก็ต้อง ปรับ feeling อีกนิดนึงนะ ให้มันนุ่มกว่านี้ สนใจก็แวะมานะครับ Banna Garage ครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คนุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิม เนื่องจากรถใช้งานมานานมากนะ สองหมื่น หน่วยกิโลก็ได้เวลาในการ service น้ำมัน น้ำมันเครื่องเพื่อนๆยังเปลี่ยนทุก ห้าพัน นะ น้ำมันโช้ค สองหมื่น โลนะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ performance ที่นุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ